มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็นหอมแดงพี่น้องหอมแดง ปลูกได้ประมาณสิบห้ามื้อกว่าๆพี่น้องนี่ หอมแดงก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้องเด้อนี่สายพันธุ์นี้ที่อ้นศิลปะมาปลูกนี่ก็ น่าจะเป็น เอ่อหอมแดงสายพันธุ์ ลำพูนพี่น้อง หอมแดงสายพันธุ์ลำพูนสีหัวมนๆพี่น้องนี่ หัวมนๆกลมๆพี่น้องนี่ ก่อนเฮาสิเอาหอมแดงมาปลูกกะ ให้หอมแดงแห้งเฮา ได้อายุ ประมาณ ปีกว่าๆนี่ สิเกิดดีพี่น้องหอมแดงปีกว่าๆหรือว่าครบขวบหนึ่งของปีหนึ่งพอดีก็ได้พี่น้องนี่ เพราะว่าถ้าเฮาเอาหอมแดง ที่ บ่ครบปี นี่เอามาปลูกพี่น้องหอมแดงใหม่เฮามาปลูกนี่ สิสิบ่ค่อยเกิดพี่น้องแต่ตอนเกิด ก็สิเกิดยากๆช้าๆ และการแล้วก็ การซัดของใบ ก็สิซัด ซัดใบขึ้นแบบ บ่เต็มที่แล้วก็สิขึ้นแบบมะง่องมะแงงพี่น้องนี่ นี่ อันนี้เป็นหอมหอมแดงข้ามปีพี่น้องเด้อนี่ มันกี่พี่น้องเอ้ยงามขนาดพี่น้องนี่สวย